เนี่ยต้นกระยอมเพื่อน ต้นกระยอมหรือพะยอม พะยอมเขาก็กำลังสวยงามขึ้นมา และพื้นดินก็กำลังอุดมสมบูรณ์ นะเพื่อนนะ อุดมสมบูรณ์ เริ่มเกิดเห็ดอ้องนกขึ้นมาก่อน เพื่อบอกว่าที่นี่มันสมบูรณ์แล้ว ที่นี่สมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ ว่างั้นนะอีกหน่อยก็เกิดเห็ดปลวกนะว่างั้นนะ แต่ตอนนี้ให้เห็ดอ้องนกเกิดขึ้นมาก่อน ในบริเวณนี้ต้นไม้สวยงามร่มรื่นดีมากนะคะเพื่อนคะ มันก็จะมีต้นไม้ประเภทต้นพะยอมยางนาผักหวานป่าผักหวานป่า ต้นนี้คือผักหวานป่านะเพื่อนนะ ขึ้นตาม ต้นกระยอมต้นกระยอมเป็นพืชพี่เลี้ยงอ้าวเพื่อนคะ นี่แหละค่ะเพื่อนคะ เห็ดอ่องนกมันเหมือนกับเห็ดปลวกเลย เขาจะเกิดมาก่อนเห็ดปลวกนะเพื่อนนะ เนี่ย ดอกเขาจะเป็นคล้ายๆเห็ดโคนน้อยอ่ะ ถ้ายังไม่บานเพื่อนคะ ถ้าบานแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย ในบานแล้วจะเป็นแบบนี้ หมามันเหยียบ นะคะเพื่อนก็เก็บเอาไปก่อนนะเพื่อนนะ เก็บรอเห็ดปลวกอะเพื่อน เราจะดูให้ดูว่า มันเริ่มจะเกิดแล้วมันความสมบูรณ์มันเริ่มเยอะแล้วนะ เราก็เอา ไปซุปก็ได้ <coughs> เอาไปปิ้งไปตำแจ่วได้หมด รสชาติมันออกนัวๆเหมือน เห็ดปลวกยังไงงั้นเลยอ่ะเพื่อน นี่เพื่อน มันก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อนนะ มันจะเป็น เขาเรียกเป็น เง่าเป็นเง่าของเขาอยู่ เง่าหนึ่งถ้าสมบูรณ์ก็จะมี3 ดอก4 ดอกขึ้นไป นะ เพื่อนนะ เดินชมป่า ดูวิธี ดูนิสัยเห็ด ว่าเขาเกิดยังไงอ่ะ